แต่ว่ายาวันพุธที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2564 วันดาวพุธตารางงานอาชีพ หนึ่งตะเกียน
วาดภาพ
วางภาพ กระเป๋า และเขียน
อธิบาย
จะไป
ขั้นตอน
ขั้นตอน
ของ
ของ
การ
การ
ทำความสะอาด
การทำความสะอาดต่อไป ต่อ
นี้
นี้ ตอบ
วิธีการ
วิธีการทำความ
สะอาด
สะอาดกระเป๋า ตะเกียง
เก็บสิ่งของ
เก็บสิ่งของ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ออกจาก
ออกจากกระเป๋า
คว่ำกระเป๋า
คว่ำกระเป๋าและ
เคาะ
เคาะ
เอาฝุ่นออก
เอาฝุ่นออก
เอาฝุ่น
เอาฝุ่น
ออก
ออก
เบา
เบา
ๆ ใช้ผ้า
ใช้ผ้า
ขนหนู
ขนหนู
ผืนเล็ก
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 ชุบน้ำ
ชุบน้ำ
บิดหมาดหมาด
บิดหมาดหมาด
เช็ดภายใน
เช็ดภายในและ
ภายนอก
ภายนอก ตา ตะเกียงเขียน
อธิบาย
อธิบาย
ขั้นตอน
ขั้นตอน
ของการ
ของการ
ทำ
ทำความอา
สะอาด
สะอาด
รองเท้าหนัง
รองเท้าหนัง และ
รองเท้าผ้าใบ
รองเท้าผ้าใบ ต่อไปนี้
นี้
นี้
รองเท้าหนัง
รองเท้าหนัง หนึ่ง
ถ้ารองเท้า
ถ้ารองเท้า
เปื้อนฝุ่น
เปื้อนฝุ่น
ใช้แปรงขนอ่อน
ใช้แปรงขน
อ่อน
อ่อน
ปัดฝุ่นออก
ปัดฝุ่นออก
ถ้ารองเท้า
ถ้ารองเท้า
เปื้อนโคลน
เปื้อนโคลน
ให้นำ
ให้นำ
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
ชุบน้ำ
น้
บิดหมาด
ำปลา
เช็ดโคลน
นอน
ออกให้หมด
อาหารเบิด ตา
ใช้ผ้าแห้ง
นอนตาแม่
เช็ดน้ำออก
กินน้ำเธอให้
หมด
เบิดและน้ำดำ
นำ ไป
ไป
ผึ่งให้แห้ง
ปิงทางด้าน ตาม
ใช้ผ้า
หันป้าง
หรือ
ถือ
แปรงขัด
ปานหัน
ขัด
อัด
รองเท้า
นอนดาว
และ
และ
ยาขัด
อาตา
ขัด
อัด
ให้ทั่ว
หันหัว
รองเท้า
นอนดาว
ปล่อยทิ้งไว้
ปานถึงไว้
สักครู่
ตักนู่น แล้ว
แล้วใช้
แล้วไหน
ผ้าแห้ง
มาเล่
ขัดรองเท้า
นอนดาว
จนขึ้นเงา
ต้องทิ้งเขา